สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์หนึ่งนะคะ ที่มดได้ไปเหมือนไปเข้าแคมป์มานะคะ กับ Olay Overnight Miracle นะคะ คือได้ไปเรียนรู้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยอ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือเปิดตัว brand ambassador คนใหม่ค่ะ ก็คือคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณนะคะโอ้ยนางเป๊ะปังมากๆนะคะ มาแบบดู firm มาก เจนนี่เขาก็จะมาแบบเหมือนมามาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลผิวของเขาอะนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ ไปร่วมเต้นนะคะคลาสซุมบ้าค่ะ ออกกำลังกายแบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ ไปเข้าคลาส mixology อีกนะคะ ไปแบบผสมเครื่องดื่มนะคะ แบบมากมายค่ะ เหมือนแบบว่ามันเป็นกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ผู้หญิงวัยเราเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงวัยเรา ผู้หญิงในยุคนี้นะคะ คือเป็นผู้หญิงที่แบบเป็น working woman ใช่ไหมนอกจากนั้นก็อยากจะต้องแบบอ่ะอย่างมีลูกก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยทำงานบ้านด้วยออกไปทำงานข้างนอกด้วยมีการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานด้วยฉะนั้น คือทุกอย่างเนี่ยใช้เวลาเร่งรีบหมดเลยนะคะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเอง ฉะนั้นเวลาที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือเวลากลางคืนค่ะอ่ะ พอเราทำทุกอย่างเสร็จใช่ไหมคะ มี after party แบบเป็นปาร์ตี้ตอนกลางคืนด้วยนะคะ ก็มีคุณโอปอมาแจมนะคะ มาร่วมพูดคุยมาสนุกสนานแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตกัน เอ่อทำให้เราได้เรียนรู้นะคะว่าโอเค เมื่อเราใช้ชีวิตเต็มที่แบบนี้ เราก็ต้องพักผ่อนและดูแลผิวให้เต็มที่เหมือนกันอ่านักวิทยาศาสตร์ของทาง Olay นะคะเขาค้นพบว่าการฟื้นฟูสภาพผิวของแต่ละคนเนี่ยเป็นตามวงจรโมเลกุลที่แตกต่างกันในแต่ละคนนะคะระดับของเมลาโทนินในผิวเราเนี่ยจะลดลงในตอนกลางวันค่ะ และจะเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน ฉะนั้นเวลากลางคืนถึงเป็นเวลาที่ควรจะดูแลผิวนะคะ ให้ดีที่สุดนอนหลับให้ดีที่สุดนะคะ เพื่อการฟื้นฟูที่ดีที่สุดใช่ไหมคะอย่างมดเนี่ยจะสี่สิบละอีกปีเดียวนะคะเอ่อ ดี เอ็น เอ enzyme เนี่ยที่มีหน้าที่ฟื้นฟูบำรุงผิวเนี่ยเขาจะทำงานได้ช้าลง ฉะนั้นทำให้ผิวเราเนี่ยถูกทำร้ายได้ง่ายขึ้นก็จะแสดงออกถึงสัญญาณแห่งวัยในการที่แบบว่าดูแบบแก่ว่าง่ายๆนะเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์แบบเราเนี่ยแล้วถ้านอนหลับไม่เพียงพออีกนะ อย่างมดนี่แบบอ้าเลี้ยงลูกอ่ะเลี้ยงฟรีแล้วแบบกลางคืนมีแบบตื่นมาให้นมอ่ะแล้วแบบว่าเฮ้ยมันจะแบบนอนเพียงพอได้ยังไงถูกป่ะฉะนั้นคือชีวิตมดต้องมีตัวช่วยมากๆคือใครบอกว่าอะไรดีนี่คือเอามาเลยค่ะเพราะว่ามนุษย์แม่อย่างเราแบบ มันเป็นหน้าที่อะเลี้ยงลูกก็เป็นหน้าที่แล้วแล้วความที่เราอยากดูแลตัวเองให้ดูดีเป็นหญิงสูงวัยที่ดูดีเราก็อยากเป็นใช่ไหมฉะนั้นมันเลยแบบเอามาเอามาเขาใครว่าอะไรดีเขาค้นพบอะไรใหม่เราก็อยากจะทดลองนะอีกอย่างนึงนะอย่างสมมติว่าแบบเฮ้ยนอนเต็มที่มาแบบเดือนนึงใช่ป่ะหรืออะไรก็ได้ละนอนเต็มที่มาเต็มที่ละผิวพรรณเปล่งปลั่งใช่ป่ะแต่ถ้ามีคืนนึงนะคะที่คุณแบบ นอนไม่พออ่ะเขาบอกว่าแค่หนึ่งคืนนั้นน่ะจะทำให้อีกหลายๆวันแบบเป็นอาทิตย์ต่อจากนั้นของคุณน่ะผิวคุณจะอ่อนแอลงมากวีคลงมากคือแบบแต่งหน้าไม่ติดผิวแบบไม่อุ้มน้ำผิวดูแห้งกร้านจุดด่างดำเกิดขึ้นง่ายถ้าไปโดนแสงแดดแสงอาทิตย์เนี่ยมาเลยนะคะฝ้ากระหรือแบบเอ่อไปโดนมลภาวะเยอะๆหรือแบบใช้ชีวิตแบบเต็มที่มากๆเนี่ยมันก็จะทำให้แบบผิวฟึบเหี่ยวลงเร็วมากนะทาง Olay ก็เลยบอกว่าต้องเป็น Olay Overnight Miracle เท่านั้นนะคะที่จะช่วยได้นะคะก็คือสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะนี่ค่ะ Olay Regenerist Miracle Boost Youth Pre-Essence นะคะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ เหมือนเป็นเพื่อนค่ะใช้กันมานานมากใช้ง่ายมากนะคะหมุนปุ๊บอ่าเขาจะปั๊มขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็หมุนขึ้นมาเลยฉะนั้นเราไม่ต้องกดใดๆนะคะ
วิธีใช้แล้วนะ
Pre-Essence ก็จะออกมาอยู่ในหลอดแบบนี้ drop ลงมาค่ะอ่าแล้วมดจะใช้วิธีแบบนี้นะคะหลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จนะคะแตะลงไปที่ผิวนี้เลยเขาบอกว่าเพียงหยดแรกนะคะก็แบบสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้นับล้านเซลล์แล้วนะแล้วก็ซึมลึกสู่ผิวได้ลึกถึงสิบชั้นลดริ้วรอยได้สูงถึงสองเท่านะคะแล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นได้มากถึง หนึ่งจุดห้า เท่าเลยสามารถฟื้นบำรุงผิวได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอีกชิ้นหนึ่งนะคะที่แนะนำให้ใช้ร่วมกันก็คือตัว Olay Regenerist Micro Sculpting Cream นะคะ Moisturizer Night Cream นะคะอ่า ทำไมถึงแนะนำให้ใช้คู่กันเขาบอกว่าถ้าใช้คู่กันจะช่วยเพิ่มพลังมากมายเลยนะคะทาง Olay ก็บอกว่าให้มดลองใช้ห้าวันติดต่อกันนะเนื้อครีมเป็นเนื้อสีแบบเอ่อขุ่นๆนะคะแบบเหมือนเนื้อไข่อะค่ะแล้วก็ใช้ปริมาณไม่เยอะค่ะ ป้ายมาประมาณนี้เองมีความขุ่นมีความเหลวนิดนึงค่ะ วิธีใช้ของมดเหมือนเดิมค่ะมดจะมดชอบแบบ ให้เนื้อครีมแบบ warm ออกมาก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็แตะไปที่ผิวนิ้วค่ะ คือจะบอกว่าพอลงผิวไปปุ๊บจะรู้สึกเลยค่ะว่าแบบผิวมันนุ่มนุ่มๆนะคะนุ่มๆลื่นๆแล้วก็ เอ่อเหมือนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนมีความอิ่มความฉ่ำอยู่ที่ผิวค่ะนี่คือผิวหน้าในวันที่หกนะคะที่เราจะใช้กันเซตนี้เราใช้ก่อนนอนเท่านั้นนะคะชุดนี้ก็เลยเป็นชุดนอนที่ทาง Olay ก็ให้มดมาอยู่แล้วก็เลยเออมันก็สบายดีก็เลยซักเอามาใส่แบบเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะโอเค ผิวมดนะคะดูวันแรกก่อนแล้วกัน อ่าอันนี้คือวันแรกที่มดใช้นะคะแล้วก็มาวันที่สองนะคะผิวก็เริ่มดูเปลี่ยนใช่ป่ะคะวันที่สามอ่ะผิวดูเหมือนฟูขึ้นเนาะวันที่สี่ แล้ววันที่ห้าค่ะผิวดูผิวดูอิ่มอ่ะคือผลหลังใช้ของมดห้าวันเนี่ยความรู้สึกเลยคือผิวดูอิ่มน้ำดูฟูดูแบบดูชุ่มชุ่มชื้นมากๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าห้าคืนที่ได้ทดลองก็แบบเอ้ยถือว่าโอเคนะเพราะว่า ผิวเราอะมันดูฟูอะอ่ามันดูแบบไม่โทรมอะมันดูแบบว่าเหมือนมีการชาร์จผิวอะค่ะหลังใช้ก็ happy นะคะ ถือว่าเมื่อเรามีเวลาดูแลตัวเองได้น้อย เรามีชีวิตที่เร่งรีบมากๆ เราอยากจะทำอะไรเร็วๆอ่าสิ่งนี้ก็สามารถช่วยเราได้นะคะ ในคืนที่เรารู้สึกว่าเราต้องการดูแลตัวเองอย่างเร็วมากๆนะคะ ในส่วนของ Pre-Essence นี่ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วน Micro Sculpting Cream นะคะ ขนาด ห้าสิบ กรัม ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่ะ ยังไงต้องขอบคุณ Olay มากๆนะคะ ที่ชวนมดไปแบบเปิดประสบการณ์ได้สนุกสนานได้เรียนรู้นะคะ ข้อมูลใหม่ๆ ได้เรียนรู้ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูได้ที่นี่เลยนะยังไงวันนี้ขอตัวไปใช้เวลานาทีทองของตัวเองนะคะ ในตอนคืนไปนอนก่อนค่ะ แล้วก็ไปให้นมลูกเต่าเต้าลูกด้วย โอเค ยังไงพบกันใหม่นะคะ คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ